สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตวันนี้เราลงพื้นที่ที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวานพัฒนาอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวจะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกลุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภสิมาสังวานค่ะ หรือพี่หนุ่ยค่ะ เป็นรองประธานชุมชนท่องเที่ยวตำบลกมลา วันนี้เราอยู่กันที่กลุ่มวิสาหกิจเกษตรบางหวานพัฒนาซึ่งมีประธานคือคุณรัตดาคาวิจิตรซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
เรามาว่ากันด้วยเรื่องของส้มควายหรือส้มแขก ในภาษาอังกฤษเราจะชื่อว่ากราซีเนีย เพราะการพบครั้งแรกในบันทึกของราชการเนี่ยนะคะ ใช้คำว่ากราซีเนีย ทีนี้ พบครั้งแรกแถวชายแดนใต้อะค่ะ อะไรที่เปรี้ยวๆอะเขาก็จะเรียกว่าส้มหมด แล้วทีนี้ไปเมื่อพบในถิ่นชุมชนของคนไทยมุสลิมก็คือแขกนั่นคือที่มาของชื่อส้มแขกนะคะ
อ่า
ทีนี้แต่ที่นี่มันจะเป็นเหมือนเนี่ยอธิบายง่ายๆว่าเหมือนทุเรียนนะคะ มันจะมีสายพันธุ์คือทุเรียนแต่ว่าจะมีสายพันธุ์แบบก้านยาวหมอนทองทุเรียนบ้าง
ครับ อ่า อ่า
ส้มไฟหรือส้มแขกหรือกาซิเนียก็เหมือนกันนะคะ พันธุ์ที่พบที่แถวของภูเก็ตพังงากระบี่ที่กมลาอำเภอกระทู้ซึ่งมี3ตำบลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็นผลใหญ่เหมือนแอปเปิลนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีไม่มีร่องแบบส้มแขกชายแดนใต้นะคะ ไม่มีร่องนะคะจะไม่มีร่องสังเกตว่า แล้วก็ข้างใน ไอ้เม็ดของมันจะแบบพอสุกแล้วจะเป็นเหมือนลูกพีชนะคะมันจะผลใหญ่กว่าทำไมถึงเรียกส้มควายสมัยก่อนน่ะ ชุมชนของเราเลี้ยงควายทำนานะคะ ต้นส้มควายก็จะขึ้นเองธรรมชาติที่ริมทุ่งนา พอริมทุ่งนาก็ล่ำควายเอาไว้ คนภูเก็ตเราสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดใกล้ตัวก็คือควายไม่ใช่ช้างค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอะไรที่ใหญ่ควายหมดนะคะเหมือนอะไร
ครับ
สมองหมาปัญญาควายอะไรเงี้ย อันนี้
ครับ
ทีนี้ก็ จะเป็นแบบว่า ส้มลูกใหญ่มากหรือว่าตอนนั้นน่ะบางเกษมซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะก็บอกว่า ที่มาก็คือนอกจากผลใหญ่แล้วผลใหญ่แบบเอาออกสไตล์ไฟแล้วก็คือ ไปดูว่าต้นที่เราล่ำไฟเอาไว้ใต้ต้นนั้นน่ะต้นนั้นที่ล่ำไฟเอาไว้ที่ไฟมากินยอดกินลูกสุกกันประมาณนั้นนะคือที่มาของชื่อส้มไฟกมลา แต่ว่าทั้งหมดนะในภูเก็ตส่วนมากจะเรียกส้มไฟหมดนะคะไม่เรียกส้มแขก
ครับ ใช่
ความแตกต่างก็ตั้งแต่รูปทรงของใบของผลนะคะ แล้วก็รสชาติด้วย ผลใหญ่กว่าสารที่มีคุณค่าอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ทางกลุ่มก็ตอนแรกก็แปรรูปเฉพาะที่ว่าเป็นอาหารอย่างเดียว คุณรัตดาคาวิจิตรซึ่งเป็นประธานของกลุ่มนะคะ พื้นที่นี้อยู่ในเขตของหมู่ที่ 5 บ้านหัวควรนะคะ เป็นรอยต่อระหว่างหมู่ที่ 1 บ้านบางหวานกับบ้านหัวควร เพราะฉะนั้น กลุ่มบางหวานพัฒนาโดยคุณรัตดานะคะ ก็นำ เขาเรียกว่าใช้นวัตกรรมค่ะ วันนี้เราจึงมีชาส้มไฟเป็นเจ้าแรกของภูเก็ต เป็นเจ้าแรกของภาคใต้ ไปไกลนะคะ แล้วก็ได้รับ การรับรองตามมาตรฐานทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
ล่าสุดก็ได้งบสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งเกษตรทั้งพัฒนาชุมชนและธกส. ก็เลยมีอะไรที่มีความพร้อมในการรับรองแขก
ครับ
สิ่งที่คุณรัตดาทำก็คือพาส้มไฟโกอินเตอร์ถ้าพูดง่ายๆนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้นะคะ พร้อมที่จะรองรับการดูงาน เพราะฉะนั้นในการทำชุมชนท่องเที่ยวสิ่งที่สำคัญที่สุดอแรกก็คืออาหาร มันตอบโจทย์ของการแปรรูป
ครับ ใช่ ครับ
จากเดิมให้นึกภาพว่าชาวบ้านจะต้องไป สอยผลส้มควายที่มันอยู่บนสวนสูงๆอะค่ะ
ใช่
แล้วมาฝานหั่นตากขายได้กิโลละ200 200 300สูงสุดแต่วันนี้นะคะแค่เขาขายผลสดมาให้ทีมคุณรัตดาก็ มันไม่เยอะไงคะคือก็ได้ตังค์มาแล้วมันเป็นการหมุนเวียนในชุมชนอันที่สองพอในขั้นตอนของการแปรรูปสตรีหรือว่าทีมงานของคุณรัตดาก็จะใช้เวลาว่างมานั่งช่วยกันแปรรูปต่างๆที่ได้ก็คือความรู้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ความรู้ในการแปรรูปอันที่สองก็คือเราว่าเราเป็นตลาดของการท่องเที่ยวและเป็นอาหารด้วยอีกอย่างชุมชนของเราเป็นชุมชนวิถีไทยมุสลิมอะค่ะมันตอบโจทย์ ชามันมีหลายชนิดแต่ว่าชาที่มันตอบโจทย์ของการเขาเรียกว่าระบายหลอดเลือดก็คือส้มควายก็เป็นหนึ่งในผลไม้นั้น
ครับ
อันนี้ต้องชื่นชมคุณรัตดาที่พาส้มควายกมลาภูเก็ตโกอินเตอร์เป็นชาส่งออกแล้วก็มีออเดอร์หลายหลายประเทศนะคะเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือ
ครับ ใช่
ด้วยความเข้มแข็งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่หน่วยงานรัฐช่วยเหลือถ้ากลุ่มไหนทำจริงก็จะเข้าถึงคุณรัตดา ก้าวไปเกินกว่าที่คาดหวังนะคะ
ใช่
พาส้มควายของกมลาโกอินเตอร์เป็นชาส้มควายมีหลายรสค่ะเดี๋ยวจะได้ไปชิมต่อไป
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือจะมาแวะเยี่ยมกลุ่มก็ได้นะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ 33/5 หมู่ที่ 5 บ้านหัวควนตำบลกำมะลาอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตรหัสไปรษณีย์ก็ 83150 หรือจะโทรศัพท์ ด่วนๆมาก็ได้นะครับก่อนจะมาหรือยังไงติดต่อกับคุณ
รัตดา
รัตดานะครับ
กะพอ
รัตดานะครับคุณรัตดาคาวิจิตรนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0935766401 ฟังอีกทีครับ 0935766401 ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ